สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านวันนี้ผมคิวยุทธพิชัยนะครับ หลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่ารถยนต์ Subcompact Crossover ในบ้านเราเนี่ยถือเป็นอีก segment หนึ่งเลยนะครับที่มียอดขายที่เรียกได้ว่าสูงนะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ประเภทอื่นๆนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลให้ค่ายรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้เนี่ยต่างตบเท้าเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากเค้กก้อนโตก้อนนี้นะครับอย่าง MG เองเนี่ยโดยปกติแล้วเขาก็จะมี MG ZS นะครับที่วางขุมพลังสันดาปล้วนนะครับแล้วก็ MG ZS EV ที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า 100% ทำตลาดอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังมีกลุ่มลูกค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เขาต้องการอยากที่จะได้รถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับทำให้การใช้งานในเมืองเนี่ยประหยัดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่พร้อมที่จะไปใช้รถยนต์ที่เป็น BEV หรือว่าไฟฟ้า 100% ล้วนเลย นั่นก็ทำให้ทาง MG เนี่ยตัดสินใจนะครับนำ MG VS HEV นะครับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย เพื่อเติมเต็ม line-up ของ SUV ขนาดเล็กเนี่ยนะครับให้เติบโตขึ้นรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ ต้องบอกก่อนว่า MG VS HEV เนี่ยนะครับจะมีสีตัวถังภายนอกให้เลือก 4 สีด้วยกันนะครับก็คือสีแดงนะครับมีสีขาว สีเทาเข้ม รวมถึงสีเขียวนะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมองยังไงยังไงก็คือ MG ZS นะครับเวอร์ชันปกติ แต่ว่าจุดแตกต่างของเขาจริงๆอยู่ที่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวไปชมกัน นี่เป็นไงครับ MG VS เนี่ยนะครับ HEV นะครับถูกดึงเอาดีไซน์ด้านหน้านะครับจาก Roewe Totoro ซึ่งก็เป็น Subcompact Crossover ในเครือ SAC Motor ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมองว่าทั้งฝากระโปรงนะครับชุดไฟหน้า กระจังหน้า กันชนหน้ารวมไปถึงแก้มด้านข้างเนี่ยซุ้มล้อคู่หน้าเนี่ยจะแตกต่างจาก ZS เวอร์ชันปกติโดยสิ้นเชิงนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับกระจังหน้านะครับถูกติดตั้ง Blue Garnish หรือว่าแถบสีฟ้าเนี่ยเข้ามาเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้คือรถยนต์ไฮบริดชุดไฟหน้าซึ่งก็จะมีงานดีไซน์ที่แตกต่างกันกับ ZS เวอร์ชันปกติอย่างสิ้นเชิงเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบ Bi LED นะครับก็คือรวมเอาชุดไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงแบบ LED เนี่ยไว้ในโคมโปรเจคเตอร์แค่อันเดียวนะครับรวมถึงมีเส้น LED Daytime Running Light นะครับเป็นรูปตัว L แบบนี้มาให้ด้วย แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวเองเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่หลอด LED นะครับถัดมาที่ด้านล่างอย่างที่บอกครับว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยมีการใช้กระจังหน้าแบบ Electrified Matrix นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูแว็บแรกเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับพวกรถยนต์ไฟฟ้านะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะยังมีรูนะครับสำหรับดึงอากาศเข้าไประบายนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิก่อนที่จะไปเข้าห้องเผาไหม้ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องดักอากาศเพื่อดึงอากาศเข้าไปใช้ในระบบเครื่องปรับอากาศรวมถึงเครื่องยนต์มีการตกแต่งด้วยแถบสีเงินรวมถึง Blue Garnish ด้านล่างตรงนี้ด้วยถัดมาที่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกริลนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีฟ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่าดีไซน์มันจะมีความดุดันขึ้นนะครับมันจะไม่ใช่สายหวานแบบ MG ZS เวอร์ชันปกติแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยใครชอบแบบไหนก็ลองดูเอานะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูดีไซน์ด้านข้างด้านหน้าตรงนี้ก็ติดตั้งกล้องมาให้ บ่งบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศานะครับอย่างที่บอกไปครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีพื้นฐานมาจาก MG ZS เพราะฉะนั้นเนี่ย element ต่างๆด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันกับ MG ZS เวอร์ชันปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคู่หน้านะครับประตูคู่หลังรวมถึงดีไซน์ด้านหลังนะครับแต่ก็จะเลือกใช้ล้อขนาด 17 นิ้วนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับฝาครอบ Aero Cover นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดอากาศหมุนวนที่ด้านข้างล้อนะครับตามสไตล์รถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อถอดฝาครอบล้อออกเนี่ยก็จะเป็นล้ออลลอยปกตินะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นกึ่งอิสระ Torsion Beam ด้านบนแน่นอนว่าก็จะยังมีราวหลังคามาให้เป็นแบบสีเงินนะครับมือจับประตูเนี่ยด้านข้างก็จะมีการตกแต่งแถบโครเมียมมาให้แล้วในแต่ละสีตัวถังเนี่ยนะครับก็จะให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นหลังคาสีปกติหรือว่าหลังคาสีดำนะครับก็เลือกได้ด้วยเช่นกันถัดมาดูที่ทางด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่า เหมือนกันกับ MG ZS เวอร์ชันปกติที่เป็น minor change เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟท้ายแบบ LED ซึ่งก็สวยงามอยู่แล้วนะครับมีสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถรวมถึงไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะช่องติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังเนี่ยติดตั้งมาไว้ให้บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับถัดไปก็จะเป็นกล้องนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือ MG ZS ปกติเลยเพียงแต่ว่าโลโก้ ZS ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น VS HEV อย่างนี้นะครับโลโก้ MG แน่นอนว่ากดลงไปด้านบนนะครับก็จะ กลอนเปิดฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมือนะครับยังไม่มีระบบไฟฟ้ามาให้ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าพอๆกันกับ ZS เวอร์ชันปกติเลย เมื่อเปิดพื้นนะครับของพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามีการติดตั้งชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับรวมถึงติดตั้งตัวแบตเตอรี่ ติดตั้งมาให้อย่างดีนะครับค่อนข้างมิดชิด แต่ว่าแน่นอนก็คือไม่มียางอะไหล่มาให้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะไป โอ้โห แม่ เข้าท่าทีเดียวนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของ MG VS HEV แล้ว สิ่งแรกที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือกุญแจ สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลอง start เครื่องยนต์ดูนะฮะ ปุ่ม start อยู่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัย ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ติดขึ้นมา มันจะไม่แปลกอะไรเลยครับ ถ้าสมมุติว่าบอกว่ารถคันนี้คือ รถเครื่องยนต์สันดาปล้วน แต่สำหรับรถไฮบริดเนี่ยผมค่อนข้างแปลกใจนิดนึงว่าสตาร์ทเครื่องกดปุ่มแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ติดเลยนะครับยังไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาหล่อเลี้ยงระบบไฟฟ้าต่างๆของตัวรถ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมมาดูด้วยกันเนี่ยก็คือดีไซน์ของแผงแดชบอร์ดที่ยกเอางานออกแบบของ r o v i Totoro มาเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นแค่พวงมาลัยอย่างเดียวเลย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับบนแผงแดชบอร์ดเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าจอคู่ฝั่งซ้าย 12.3 นิ้ว ฝั่งขวาซึ่งเป็นชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะมีขนาด 12.3 นิ้วเช่นกัน วัสดุที่มาตกแต่งแดชบอร์ดด้านบนก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับมีการตกแต่งคล้ายๆกับลาย grain นะครับสีเทาดูสวยงามทีเดียว คอนโซลกลางที่เชื่อมต่อกับคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะแตกต่างกันกับ ZS เวอร์ชันปกติโดยสิ้นเชิง สังเกตได้จากความสูงเนี่ยก็จะสูงกว่าเวอร์ชันปกตินิดหน่อยนะครับ ด้านหน้าสุดเนี่ยติดตั้งแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายหรือ Wireless Charger มาให้ ถัดมาทางด้านหลังเป็นคันเกียร์ไฟฟ้า ซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างจาก ZS EV นิดนึง เพราะว่า ZS EV อ่ะเขาจะใช้สวิตช์คันเกียร์แบบหมุนนะครับ แต่ว่า VS HEV เนี่ยจะใช้สวิตช์คันเกียร์ คล้ายๆกับของ Volvo นะผมว่า ก็คือเป็นคันเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่ม P เนี่ยติดตั้งมาให้อยู่ด้านบนแล้วก็แถมด้วยลวดลายต่างๆนะครับเป็นลายเส้นเข้าไป บริเวณคอนโซลตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black นะครับถัดมาด้านหลังของคันเกียร์เนี่ยก็ยังคงเป็นสวิตช์เบรกมือไฟฟ้านะด้านข้างก็จะมีสวิตช์ปรับโหมดการขับขี่ ซึ่งมีมาให้ 3 โหมดด้วยกันก็คือ Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับพร้อมกันกับมีปุ่มลัดนะครับของกล้อง 360 องศา ซึ่งก็สามารถกดเพื่อให้แสดงผลบนหน้าจอได้เลย ถัดมาทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นระบบ Kinetic Energy Recovery System นะครับหรือปุ่มปรับความหน่วง ของการ gen ไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ ซึ่งก็ปรับได้ 3 ระดับ ก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ มีปุ่ม Hill Descent Control มาให้ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด Traction Control มาให้ครบเลย อย่างไรก็ตามนะครับคอนโซลที่ถูกยกสูงขึ้นมาเนี่ยแม้ว่าจะมีการตกแต่งที่ดูสวยงามนะครับรวมถึงมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่หยิบจับใช้งานได้ง่ายเนี่ยแต่ว่าผมค้นพบข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าปีกข้างที่ถูกขยายออกมาจนพอสมควรเนี่ยมันแอบเบียด เข่าซ้ายประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยอาจจะนั่งแล้วก็ติดๆนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ยังมีการออกแบบมาให้เป็นคอนโซลแบบ bridge type ซึ่งเราก็สามารถวางของชิ้นเล็กๆได้ด้านล่างนะครับรวมถึงจุดที่ติดตั้ง USB นะครับสำหรับชาร์จไฟแล้วก็เชื่อมต่อระบบความบันเทิงเนี่ยมันก็จะถูกย้ายลงไปอยู่ด้านล่างนะครับแต่ก็มีมาให้ทั้งแบบ Type A แล้วก็ Type C เลยนะฮะ ตัวเบาะนั่งเองเนี่ยนะครับก็คือเรียกได้ว่ายกมาจาก ZS เวอร์ชันปกติเลยนะครับก็คือมีตัว support ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างโอเค ฟองน้ำที่นำมาหุ้มเนี่ยก็มีความนุ่มพอประมาณสำหรับภายในของ VS HEV เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบก็คือเป็นเบาะหนังสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีการ เย็บตะเข็บด้วยด้ายสีเทา แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นเบาะที่มีการตัดสลับ two-tone นะครับระหว่างสีขาวกับสีดำซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะฮะสำหรับตัวเบาะนั่งของ MG VS HEV เนี่ยนะครับฝั่งคนขับนะฮะจะเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง ก็คือเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลัง ปรับระดับความเอนของพนักพิงหลัง แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำของเบาะรองนั่งนะครับส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็จะยังคงเป็นแบบปรับด้วยอัตโนมือนะฮะมีแค่4ทิศทางไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมือ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือการมี USB port นะครับมาให้บริเวณนี้ ซึ่งถามว่าข้อดีคืออะไรสำหรับคนที่จะติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องโยงสายให้มันเกะกะระโยงระยางอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าก็สามารถดึงลากผ่านตรงนี้มาแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกจุดดีจุดหนึ่งนะสำหรับผม ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นสวิตช์เอาไว้สำหรับเปิดปิดนะครับตัวหลังคากระจก Panoramic Glass Roof ซึ่งคราวนี้ก็ MG ไม่ลืมที่จะติดตั้งมาให้ใน VS HEV คันนี้ด้วยนะครับนอกจากจะสามารถสั่งการเปิดปิดตัวม่านแล้วก็ตัวกระจกได้จากสวิตช์ไฟฟ้าที่อยู่บริเวณนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับยังคงสั่งได้จาก voice command การใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูคร่าวๆ Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิด Sunroof ฉลาดใช้ได้นะครับ แล้วก็ทำงานไวใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ voice command พวงมาลัยนะครับ หน้าตาเหมือนกันกับ ZS เวอร์ชันปกติเลยนะ ปรับขึ้นลงได้ แต่ไม่สามารถปรับเข้าออกได้ โอเค ไม่เป็นไร เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูไฮไลท์สำคัญนะครับของภายในรถคันนี้ก็คือหน้าจอคู่ขนาด double 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหน้าจอระบบความบันเทิง แล้วก็หน้าจอชุดมาตรวัด เริ่มจากหน้าจอชุดมาตรวัดก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่าในโหมดปกติเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับแสดงความเร็ว ฝั่งขวาแสดงมาตรวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวกราฟิกหน้าจอรวมกันมาให้เลยนะครับสำหรับตัวเลขเนี่ยผมมองว่าความคมชัดแล้วก็ขนาดที่เลือกใช้เนี่ยค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียว หน้าจอตรงกลางนะครับก็จะแสดงข้อมูลของตัวรถนะครับ ในขณะนี้ก็จะมี power meter บอกนะครับ ก็คือบอกกำลังของตัวรถในขณะนั้นนะฮะ ถัดลงมานะครับเป็นหน้าจอ Energy Flow ซึ่งก็จะแสดงการไหลเวียนพลังงานของระบบไฮบริด แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางนะมีทั้งระยะทาง ระยะเวลาที่วิ่งไปแล้ว ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้รวมถึง average fuel consumption ก็มีบอกมาให้หมดนะครับ ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับก็คือหน้าจอสำหรับระบบเครื่องเสียงนะครับว่าตอนนี้กำลังเล่นเพลงอะไรอยู่นะถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับเป็น Tire Pressure Monitoring ซึ่งก็บอกทั้งแรงดันลมยางรวมถึงอุณหภูมิของยางแต่ละล้อด้วย แล้วเมื่อกดสวิตช์ขวามือเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ไอ้ ระบบนำทาง โอ้โห ล้ำมากนะครับ จะเห็นได้ว่ามาตรวัดความเร็วแล้วก็มาตรวัดรอบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะถูกย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาแสดงระบบนำทางนะครับ ซึ่งตัวกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกเป็นภาษาไทยแล้วก็ดูคมชัดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าหน้าจอเนี่ยเมื่อเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยกราฟิกจะเปลี่ยนไหมนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ Comfort Mode เนาะโอเค กดหนึ่งที่เป็น Eco Mode นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ นอกจากไฟ Indicator Eco ตรงนั้นนะครับ เป็น Sport Mode ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับ ก่อนจะไปดูหน้าจอกลางอยากจะให้มาดูนี่กันก่อนเห็นสวิตช์รูปพัดลมตรงนี้ไหมฮะ มันเป็น touch screen ซึ่งพอกดลงไปมันก็จะมีเสียงคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเอาไว้ควบคุมระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ สามารถปรับแรงลมนะครับได้ถึง 6 เบอร์ด้วยกันนะ เอออุ้ยหนาวมากนะฮะ <laughs> ขอลด รวมถึงมีปุ่มสวิตช์นะครับ เปิดปิด AC on off ซึ่งเราก็ on ไว้ก่อน ไม่งั้นเราก็จะแย่นะครับ มีปุ่มเปิดปิดระบบไหลเวียนอากาศภายในรถนะครับ แล้วก็มีตัวปรับอุณหภูมิ ซึ่งก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ให้เป็นแถบกราฟิกแบบนี้ หน้าจอกลางเนี่ยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการแสดงเนี่ยคล้ายๆกับ MG รุ่นอื่นๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่า การจัดเรียงเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมกับหน้าจอที่ มีลักษณะที่วางแบบในแนวนอนสักนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันหลักนะครับก็จะแสดงสภาพอากาศนะแสดงแผนที่แสดงการทำงานของระบบความบันเทิงนะครับ เครื่องปรับอากาศรวมถึงวิทยุนะครับ แถบด้านข้างเนี่ยเมื่อเราลองสไลด์ดูนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับ ตัวหน้าจอได้รวมถึงตั้งค่ารถยนต์นะฮะ ปุ่มตั้งค่าเนี่ยก็จะเอาไว้ปรับตัวบลูทูธปรับภาษานะครับ ปรับเสียงรวมถึงกราฟิกการแสดงผลต่างๆของหน้าจอนะครับ เข้ามาดูที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับ ก็จะสามารถปรับตัวไฟส่องสว่างนะครับ หรือว่า following me home นะครับ สามารถเลือกที่จะปิดก็ได้ เปิดไว้ 30 วิ 60 วิ หรือ 90 วินาทีก็ได้นะครับ พวงมาลัย EPS นะครับ สามารถปรับน้ำหนักได้จากหน้าจอกลางนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มีมาให้ 3 โหมดก็คือโหมดมั่นคง โหมดมาตรฐาน แล้วก็โหมดเบานะฮะ เฮ้ย โหมดเบานี่คือเบามากเลยนะเนี่ย นี่ สิ่งที่ผมงงอย่างหนึ่งน่ะก็คือว่า เขาไม่มีตัวเลขบอกอุณหภูมิมาให้เลยอะ ทีเนี้ยอ๋อ มีแต่อุณหภูมิภายนอก ไม่มีอุณหภูมิภายในมาให้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมิของภายในห้องโดยสารตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ ได้แต่บอกกับ iSmart ว่า Hello MG
ฉันอยู่นี่
ปรับอุณหภูมิ 25 องศา เฮ้ย
โอเค ปรับอุณหภูมิให้แล้ว
15 เลยเหรอ บอกเอา 25 นะ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะนะครับ อ่ะบอกให้รู้ไว้ ผมอาจจะหาไม่เจอก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแสดงผลต่างๆนี้ค่อนข้างโอเค แต่เพียงแต่ว่า ตัวเลขอุณหภูมิมันไม่บอก ซึ่งผมก็มองว่ามันค่อนข้างแปลกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อ เข้ากับมือถือนะครับ แต่ว่าก็มีแผนที่ติดรถมาให้เลย ซึ่งผมมองว่า เอ้ย โอเคเลยทีเดียว จอละเอียดมาก จอชัดมาก แล้ว การตอบสนองเนี่ย ถ้าเทียบกันกับ MG ที่ผมเคยลองมาอย่างตัว HS เนี่ย หน้าจอเนี้ย smooth แล้วก็ลื่นขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ Voice Command เนี่ยช่วยนำทางดูนะครับ สมมุติว่าเราขับรถอยู่แล้วเราไม่สะดวกที่จะไปกดนะครับ ตัวระบบนำทาง Hello MG
ฉันอยู่นี่
นำทางไปหัวลำโพง
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งหัวลำโพง
เฮ้ยแต่มาถึงจุดๆนี้แล้วคุณกดลงไปเลย
โอเค ได้รับเส้นทางไป หัวลำโพง
โดยรวมผมว่ามันก็โอเคนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปย้ายไปนั่งเบาะหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ อึ๊บมา เฮ้ย ต้องบอกว่าเบาะหลังนะครับของ VS HEV เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันกับ ZS เวอร์ชันปกตินะครับก็คือมีพื้นที่ legroom ที่กว้างประมาณหนึ่งนะครับแต่จะยังไม่เท่าHonda HR-V หรือ Haval Jolion นะครับแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับ Toyota Corolla Cross Headroom เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาติดตั้งหลังคากระจก Panoramic Glass Roof มาให้เนี่ยก็เลยทำให้การนั่งโดยสารเบาะหลังเนี่ยไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไป ตัวพนักพิงหลังนะครับก็มีองศาความชันที่พอดีพอดีเลยนะครับไม่ถือว่านั่งหลังชันนะครับโดยรวมก็ถือว่าสบายประมาณหนึ่งนะครับพนักพิงศีรษะมีมาให้ทั้ง 3 ตำแหน่งนะครับแต่ว่าพนักวางแขนนะครับตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะไม่มีมาให้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมว่า ZS EV มีมาให้ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วย 2 ตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่โดนตัดออกไปนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับถัดมาจากคอนโซลกลางเนี่ยก็ยังมีช่องแอร์มาให้ 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มี USB Type A สำหรับชาร์จไฟด้านล่างมาให้อีก 1 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็จะมีช่องเก็บของนะครับมาให้ทั้ง 2 ตำแหน่งเลย โดยรวมก็ถือว่าด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจาก ZS เวอร์ชันปกติมากนักนะครับ พาไปชมภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือขุมพลังขับเคลื่อนนั่นเองครับ ขุมพลังของ MG VS HEV เนี่ยนะครับก็จะมาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับลักษณะการทำงานเนี่ยก็จะเป็นการทำงานคล้ายๆกับระบบ Parallel Hybrid แล้วก็ติดตั้งแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเข้าไปนะครับขับเคลื่อนล้อหน้าผ่านระบบส่งกำลังแบบ eCVT พละกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบนะครับเคลมเอาไว้ที่ 177 แรงม้า ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันที่เป็นขุมพลังไฮบริดเนี่ยก็ถือว่า MG VS HEV เนี่ยมีพละกำลังน้อยกว่าแค่ Haval Jolion เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ยังถือว่าเหนือกว่านะครับทั้ง Honda HR-V eHEV แล้วก็ Toyota Corolla Cross Hybrid อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ในแง่ของการขับจริงๆ ใช้งานจริงๆเนี่ยตัวเลขแรงม้า 177 ตัวเนี่ยจะแสดงแสนยานุภาพออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามในสัปดาห์หน้า ซึ่งผมจะได้มีโอกาสได้ลองขับรถคันนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ผมตั้งข้อสังเกตอยู่ 2 อย่างว่า 1 ก็คือไม่มี Switch EV Mode มาให้สำหรับปรับเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียวๆ 100%นะครับ รวมถึงตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำเนี่ยเราสตาร์ทเครื่องไว้ เครื่องยนต์ก็ติดตลอดเวลานะไม่ได้สวิตช์เข้าไปใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ซึ่งก็จะผิดวิสัยจากรถไฮบริดทั่วๆไปที่เราเคยพบเจอมานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลม 6 ตำแหน่งนะครับระบบเบรก ABS EBD ระบบช่วยเหลือการทรงตัวติดตั้งมาให้ครบครันนะครับแต่ว่าจะยังไม่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง หรือระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างเช่น ระบบหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบ Blind Spot หรือว่าระบบ Rear Cross Traffic Alert เนี่ยยังไม่มีมาให้เหมือน ZS EV นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยนะครับ MG VS HEV ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่แตกย่อยออกมาจาก ZS เวอร์ชันปกตินะครับ แต่ว่ามีการสร้างความแตกต่างโดยการดึงดีไซน์ด้านหน้าของ Roewe Totoro มาใช้ แล้วก็ดีไซน์ของภายในเนี่ยมาใช้นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งขุมพลังที่เป็นไฮบริดเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากจะได้ความประหยัดนะครับ แต่ยังไม่กล้าที่จะหันไปใช้รถยนต์ EV นะครับ ซึ่งในแง่ของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกได้ว่า เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่ขับ ส่วนในเรื่องของราคาจำหน่ายเนี่ยคาดว่าจะมากกว่า ZS เวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปปกติ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยตั้งเอาไว้ที่ 7.99 แสนบาทนะครับ แต่ว่า MG เนี่ยก็บอกแล้วนะครับว่าจะพยายามไม่ให้เกิน 1 ล้านบาท ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกันกับคู่แข่งเนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครก็ตามที่มองหารถยนต์ในกลุ่มนี้ โดยที่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงเกินไปนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมคิวยุทธวิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง Headlightmagazine ของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ